ฮือฮาทั่วโลก เผยภาพนางเเบบคนไทยหนึ่งเดียวที่รำไทยออกทีวีสหรัฐ เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ล่าสุด Netflix ได้มีซีรีส์เรื่องใหม่ของสหรัฐ ที่กำลังเป็นซีรีส์ที่หลายคนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ นั่นคือซีรีส์เรื่อง Halston โดยเรื่องนี้นั้นมีนางเเบบสาวไทย อย่างหนิงนราวดีเรืองเพ็ง หรือนาราคิง ที่เธอทำงานเป็นนางแบบอาชีพอยู่ในสหรัฐอเมริกามาหลายปีแล้วได้ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้นั้นสาวหนิงเธอได้เผยแพร่ท่ารำไทยสู้สายตาชาวโลกด้วยล่ะค่ะ และแน่นอนว่าเธอนั้นเป็นนางเเบบคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ค่ะ